สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา3คนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคลิปก็คือ
มันแพ็คถุงยา
ใช่ unpack ถุงยา ก็คือตอนนี้นะคะ พวกเรามาเที่ยวกันที่เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด
ทีนี้เราก็เลยแบบพกยามาด้วย จริงๆแต่ละทริป ทุกคนก็น่าจะต้องมียาไหมเวลาแบบไปนู่นไปนี่เนาะ
ใช่ใช่
ยาโรคประจำตัว
ใช่ แต่บังเอิญว่าทริปเนี้ยเราก็แบบ พกมาโดยไม่ได้นัดหมาย พอคุยกันก็อ้าวทุกคนก็คือมีถุงยาเหมือนกันนะเราก็เลยมาแพ็คว่ามาทะเลรอบเนี้ยใครเอาอะไรมา
เออ ใครเอาอะไร
เริ่มจาก
คุณเบ
เธอก่อนเลย
เพราะว่าเล็กน้อย คือส่วนตัวเป็นคนที่คือถ้าปวดจะไม่ทนก็จะมีอันนี้เป็นยาแก้ปวดนะคะ NSAID ไอบูโปรเฟนเนาะแบบ soft gelatin ออกฤทธิ์เร็วจัดไปเลย2 แผง
อ่าอืม
สองแผงเวอร์
เพราะว่า3 เวลาไงมันก็เลยแบบเผื่อไว้
ก็คือไฮโซกูกินไอบูธรรมดา
เออคือ
เอชโอ
เอชมพูค่าน้
แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้แพ้นะคะเพราะว่าแพ้กุ้งแพ้ปูแพ้แบบแพ้ฝุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
คือชีอะแพ้อาหารทะเล แต่ว่าเย็นนี้เราอะจะไปกินซี
ใช่
ำซีฟู้ด
ฟู้ด
ก็คือจะเป็นสายหมึกสายหอยต่างๆไม่กินกุ้งกินปูอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้จะเป็นเฟกโซเฟนาดีน
เออ เออ
อ๋อ
เป็น
ไฮโซ
ยาแก้
เซทิริซินไม่เข้าปากนะ
อื
เซทิริซินกินแล้วง่วงค่ะกินไม่
ม
เอ
ได้
อ่า
อเอออ่ะแก้ปวด
กินไว้ ใช่แล้วก็
แก้ปวดหนึ่งแก้แพ้หนึ่ง
เผื่อว่าเราจะมาแบบกินอาหารทะเลแล้วแบบเกิดท้องเสีย
เออ
อาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดขึ้นได้ก็จะเป็นแบบเกลือแร่เอามาบรรเทาอาการก่อนไม่ไหวค่อยกลับโรงพยาบาลเนาะ
เกลือแร่ เออ
แล้วก็อะโมจินเจลเพราะว่าเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาวิสคอนก็ได้เวลาแบบแสบร้อนกลางอกเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะแต่กินไอบูแทนข้าวไม่เป็นไรแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือคุมอาการอยู่แต่ว่า
เออ เออเอาสิ
อืม
มันเผื่อมันฉุกเฉิน
อย่าไปบอกเขานะว่าเราทำอะไร
อุ้ยมึงเรามาน้อยมากอ่ะ
น้อยก็อาการเรามันมีเท่านี้ไง
กูให้มึงก่อนละกัน กูให้มึงก่อนละกัน
มึงเยอะเหรอ
อืม
เออก็คือเตรียมมาว่าเผื่อว่าทริปเนี้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็คืออย่าง
แอบเห็นนะขอยืมด้วยได้ปะ แผ่นเขียวนั่นอะ
ได้แน่อย่างแรกก็คืออันนี้นะคะเป็นยาแก้ท้องเสียดีเมกตาตัวนี้มันช่วยในเรื่องของดูดซับพวกอาหารไม่สะอาดอาหารเป็นพิษอันนี้ก็คือ
อ่า เออคือดูดซับสารพิษ
ใช่เตรียมไว้ว่าจะไปกินอาหารทะเลก็เลยแบบเอามาไว้
อ่าแก้ท้องเสียแล้วหนึ่ง
นะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือเป็นตัวอัลซิเฟตนะคะก็คือ
เขากินหรูกว่าเอาโมจินเจลอ่ะ
อืม
แน่นอนอันนี้ก็คือซื้อมาเองก็คือสำหรับอาการที่เขาเรียกว่าแบบกรดไหลย้อนกระเพาะ
เออ อ่า
เป็นแผลในกระเพาะอาหาร
อาหารอักเสบใช่อาการแสบร้อนตัวนี้คือดีมากดี ก็คือ
อ่ะต่อไป
ถัดมาก็คือ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อีพึ่งอันนี้เป็นยาช่วยย่อยก็คือเป็นแก๊สซึมยาช่วยย่อยผสมกับยาขับลมก็คือกินหลังอาหารเพราะคิดว่าวันนี้จะกินบุฟเฟ่ต์
อื ม ก็คือจะจัดหนักก็คือเอาตัวนี้ไปช่วยย่อยแล้วก็ขับลมเอาไปเลย
ถ้าเกิดว่า
ถัดไปก็คือโอมิพราโซลนะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวลดกรดรักษาพวกกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนแต่จริงๆแล้วมันต้องกินทุกวันแต่นี้ก็คือจะกิน
อ่า
PRN
เฉพาะเมื่อมีอาการ
เพราะเธอผ่านคอร์สที่มันกินแบบทุกวันมาแล้วหรือเปล่า
อุ้ย
อ๋อใช่ค่ะ
ฉันเมื่อกี้ตัดออกฝากทีมงานตัดออกให้ด้วยนะคะอุ้ย
ก็คือจริงๆมันต้องกินทุกวันก็เราก็กินมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ช่วงนี้คือคุมอาการได้ก็เลยแบบไม่ต้องกินทุกวัน
อืม อ่า
อืม
ถัดมาก็คือจะเป็น domperidone นะคะก็คือเป็นคนที่กินอาหารเยอะแล้วก็ชอบจุกแน่นก็จะซัด
อ่า
domperidone กับแก๊สซึม
AKA ดัน
เออ
คู่กัน
ก็คือน้องอ่ะเป็นได้ทั้งยาแก้คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็แก้จุกเสียดได้ด้วยเนาะ
อ่า ใช
จุก
ส่วนเรื่องแบบยาว่าเออทำไมอยากรู้เยอะกว่านี้เข้าร้านยาถามหาเภสัชกรนะคะเออ
่ ค่ะ
โอเคถัดไปก็คือเป็นตัวแก้ปวดเกร็งกระเพาะเป็นไฮออซีน
อืม
คือคุณพี่เป็นอะไร GI มาหมอมาหมดเลยใช่ไหมคะคือแบบแก๊ส
ก็คือเผื่
แกสโตอย่างเดียว
อคือถ้าเกิดพวกมึงท้องเสียปวดท้องก็คือนี่กูมี
ถามว่าใครเป็น
มันเป็น
มัน
ก็คือกูเองถัดไปก็คือเป็นพานาดอลแอคทีฟาสก็คือสมมติเป็นไข้ตัวร้อนอะไรก็กินได้
อ่า
รสชาติจะเค็มๆนิดนึงกูอมแล้ว
ปวดหัวกินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะก็เริ่มต้นตัวนี้ก่อนก็ได้กินง่ายดีเสร็จแล้วก็คือเป็นตัว
อ่า ก็คือกินน้ำตามลงไปเลยไม่ต้องไปอม
ไอบูโพรเฟนแบบคนธรรมดาก็คือเป็นเม็ดสีชมพูแบบค่อยๆออกฤทธิ์ก็คือไม่รีบอะไรเงี้ยถัดไปก็คือเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ
เออ เฮ้ย
ก็คือจริงๆวันนี้ขับรถมาก็คิดว่าควรจะกินคู่ไอบูโพรเฟนเพราะน่าจะเมื่อย
อ่าเสริมฤทธิ์กันไป
ก็แอดพานาดอลไปด้วยเลย
ก็คือกินไปให้หมด
พานาดอลไอบูไคกาม
เสร็จแล้วก็คือถ้ากรดไหลย้อนเราก็กินอะซูเฟน
อืม
ค่ะเอ้ยอันนี้ขอขายคือไม่ง่วงตัวนี้เป็นตัวโทเพอริโซนนะคะ
อ่า
แต่บางคนเขากินตัวอีกตัวเขาก็ไม่ง่วงนะเขาก็โอเคแต่ว่าตัวนั้นมันก็จะผสมพารามันก็กินใน
เออ ตัวไม่ง่วงเขาเออ
long term ไม่ดีเออก็เหมือนกินพารา
อืม มันก็เหมือนตัวแก้แพ้แหละเนาะไอเม็ดเหลืองอ่ะบางคนก็ง่วงบางคนก็ไม่ง่วงทั้งที่มันควรจะง่วง
เธอกินยังไดเมนเธอยังไม่ง่วงเลย
เออใช่
อืม
สุดท้ายก็คือเป็น Neoplus Alcohol Pad ค่ะก็คือตัวนี้มันเป็นแบบฉีกก็คือ 70% ก็คือมันสะดวกคือฉีกเช็ดฉีก
อืม
คือช่วงนี้เขาอินกับเรื่องการความสะอาดฉีดแอลกอฮอล์ทุกที่
เช็ดฉีกเช็ด
แต่ถามว่าอีแอลกอฮอล์แผ่นอยู่ไหนอยู่ลึกสุดของกระเป๋าไม่ได้หยิบขึ้นมาเช็คนะเอามา
พกตัวตลอด ใต้กระเป๋า
มิได้เตรียมค่ะคุณ
เผื่อ
อ่าแต่หลังจากนี้ก็คงจะหยิบง่ายแล้วแหละเออใส่กระเป๋า
พี่ หยิบง่ายก็จะเห็นได้ในคลิปว่าแบบหยิบเช็ดหยิบเช็ดก็จะ
หลักๆก็จะมียาเกี่ยวกับโรคกระเพาะต่างๆแล้วก็ยาแก้ปวดเป็นต้น
แล้วเดี๋ยวนะดีเฮต้ามึงเอามาซองเดียวถ้าเกิดเป็น3 คนทำไง
เขาเป็นของเขาคนเดียวเขากินคนเดียว
ถูกค่ะ
แล้วพอเขาดีขึ้นเขาก็จะแว้นมอไซค์
ขอหน่อยดิ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็น3 คนมันก็กินให้มันดีขึ้นแล้วมันก็จะแว้นรถไปร้านยาซื้อมารักษาเราอีกที
โอเคโอเคขอบคุณนะ
อ๋อ
มาต่อมาเป็นของฉัน
อ่ะถัดไป
อันแรกแผ่นแปะแก้ปวดเลย
อันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะกอ
กอเอี
กอเอียะ
เอียะ
ยะ
เออกอเอียะก็คือประเด็นอะคือทำงานแล้วยืนแบบปวดขาก็เลยคิดว่าเออ
กอเอียแปะฟัน เส้นเลือดขอด
น่าจะได้ แปะนอนไหมช่วงนี้แล้วเพื่อนก็ขับรถก็อาจจะได้แปะด้วย
นึกถึงเพื่อนหนึ่ง
เผื่อเป็นไข้
Cool Fever
มีแผ่นเจลลดไข้มาด้วย
เออ
แล้วก็ดีโฟเจลเป็นตัวยาขับลมเดี่ยวๆเออแล้วประเด็นอะคือดีเฮกต้าน่ะมีน้ำใจนะ
เอ้ยแล้วทำไมถึงมาว่ากูว่ากูมาซองเดียวนะคนอื่นเขาก็พกมาปะ
กู กูเนี่ยดึงว่าแบบ มึงมาซองเดียวเหรอ
ก็คือพกดีเฮกต้า
เราก็คือยืนแทงกัน
มา3 ซองแก้ท้องเสียเหมือนกันแล้วก็มีอันนี้ด้วยแก๊สซิมที่เป็นตัวช่วยย่อยบอกขับลมของชีแคทก็
กูอ่านแก๊สซึม
แกซึมแก
ไม่เป็นไร
ไม่แต่ว่าชีอะเอามาสามมันก็คือครบโดส
ของกูคนเดียว
คนครบไม่ก็คือครบโดสแต่มึงอะ
คนเดียว
รักษาตัวเองยังไม่ครบเลยเอาอะไรมาแบ่งเพื่อน
ยังไง ก็
มันไม่ใช่เป็นยาที่เป็น continue ไหม
มันเฉพาะตอนเราดีขึ้นเราก็หยุด
แต่ว่า
อ่า
ได้แต่ส่วนมากก็จะประมาณ3ซองถึงจะเริ่มดีขึ้นแต่ถ้าซองหนึ่งแบบเป็นไม่เยอะซองหนึ่งก็คงดีขึ้น
ใช่
ต่อมาอันนี้เป็น ไฮออสแมนก็คือไฮออสซีเหมือนแคนนั่นแหละแต่คนละยี่ห้อไหมหรือยี่ห้อเดียวกันแกะแดง
คนละแบรนด์
ต่อมาก็มีคาร์บอนเพื่อนี่ไงกูอ่ะกินดีเฮกตาแต่เพื่อนอ่ะเอาคาร์บอนไปแดก ก็คือดูดซับสารพิษได้เหมือนกัน
ก็คือรักเพื่อนแหละ
ไม่เป็นไร
คือเป็นตัวไดไซโคมินคือแก้ปวดเกร็งช่องท้องได้เหมือนกับไฮออสแมนเลยแล้วก็ไดเมนตัวนี้แก้เมารถเมาเรือดิฉันก็กินไปแล้วตอนขึ้นเรือข้ามฟากมา
แต่ ชีจิตแข็งมากเลยนะคือแบบประสาทแข็งหรือว่ามันไม่ผ่านสมองมึงสมองแข็งเอ๊
มันไม่ง่วง ไม่มีสมองให้ผ่าน
อ๋อโอเค
ะ
รู้เรื่อง
มันเริ่มเจอ
แล้วก็เกลือแร่ อุ้ยลักษณะกลิ่นตัวนี้คุ้นๆไหมคะ
นะคะว่า
ก็หลายซองอยู่เพราะว่าแบบถ้าท้องเสียจากอาหารก็น่าจะถ่ายถี่ถ่ายบ่อยก็เลยอ่ะหลายซองหน่อย
อืม
มีอีก แล้วก็ตัวนี้ไดโคฟีแนกแก้ปวด
อะไร กี่มิลลิกรัมนะ50
อ่ะ 50ก็คืออ่ะทั้งไอบูโปรเฟนไปด้วยเลย ยาแก้แพ้ทางเราก็ฟีนาเฟกเฟกโซเฟนาดีนเหมือนก
อ่าก็คือัไฮโซ
นใช่ แล้วก็มีพาราแล้วก็สุดท้ายเป็นไอบูโปรเฟนสรุปคือแก้ปวดไอบูไดโคฟีแนกแล้วก็พารานี่แก้ปวดลดไข้ได้ส่วนแก้ปวดเกร็งช่องท้องฉันก็มีไดไซโคมินกับไฮออสแมนแล้วเหลือก็เป็นแก้ท้องเสียแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือฉันก็ขนมาเหมือนกันเหมือนย้ายบ้านโอเคอันนี้ก็จะเป็นยาที่แบบพวกเราพกมาทริปนี้กันก็คือส่วนมากจะเน้นเรื่องอะไรท้องเสีย
ใช่
ว่ากะจะมากิน
แก้ปวดต่างๆเพราะถ้าเกิดว่าปวดกล้ามเนื้อขึ้นมาก็ไม่จอยเนาะทริปมันก็จะ
กินซีฟู้ด
ใช่ทริปมันจะ
ไม่จอย
ใช่
ไม่จบโอเคแล้วก็คลิปนี้ก็จะนี่แหละมาแกะถุงยาว่าเราพกอะไรกันมาบ้าง
ดูมีสาระ
ดูมีสาระเนาะ
บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาไปไหนอะกรุณาเตรียมยาที่มีโรคตัวเองเป็นหลักด้วยแล้วก็แบบถ้าเกิดเผื่ออันเนี้ยได้แต่ว่าแบบ
คือเผื่อเพื่อนอ่ะเป็นเรื่องที่แบบเผื่อหรือไม่เผื่อก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า
ไม่ใช่ เออ
เป็นคนมีน้ำใจ
เบื้องต้นอ่ะถ้าเราแบบมีโรคของเราหรือภาวะที่แบบเจ็บป่วยเป็นประจำก็เตรียมมาให้ตัว
ควร ใช่ใช่
เอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนที่จะไป
เอง
ถูก
ดูแลคนอื่นเขา
ถูก ถูกค่ะถูก
เลิศ แล้วก็ ส่วนคนอื่นๆนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ที่ดูคลิปแต่ละคนเวลาไปเที่ยวมีแบบหรือว่าเดินทางก็ได้เนาะมีแบบพกยาอะไรไปบ้างเนี่ยก็
อืม
อืม
คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเผื่อแชร์ว่าว่ะเราพลาดตัวนี้ไปได้ยังไงทำไมเราไม่พกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ทางเราก็จะได้อ่านแล้วก็พกไปครั้งหน้าด้วยเนาะ
ใช่
แต่ว่าทางนี้ก็คือไปซื้อยาก็กรุณาปรึกษาเภสัช
ใช่ใช่ถามว่าแล้วทำไม
ทุกครั้งนะคะ
เราพกยากันมาเยอะขนาดนี้หนึ่งดิฉันเป็นเภสัชกรค่ะพวกเราเป็นเภสัชกรนะคะแต่พวกนี้มันเป็นยาที่แบบว่า
ค่ะนะคะ
เฉพาะบุคคลอีกอย่างหนึ่งคือ
ยาเฉพาะบุคคล
test แล้วว่าเราไม่แพ้ยาเราไม่มีการแพ้ยามาก่อนเพราะงั้นเนี่ยก็คือหยิบได้เองตัวเราอะเนาะ
ใช
อ่า
ตัวเราที่เป็น่เภสัชแต่ว่าถ้า
อ่า
คนดูไปที่แบบไปหาเภสัชไปซื้อยาอะไรก็ต้องจำเลยนะคะแพ้ยาอะไรตั้งครรภ์ให้นมบุตรโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันลิงก์กันหมดเลย
บางคนแพ้ตัวยาบางคนแพ้ยี่ห้อก็มีนะไม่ใช่แบบดูตามเราเนาะแล้วก็แบบจำยี่ห้อนี้ไปซื้อแต่บังเอิญคุณเคยมีประวัติแพ้ยี่ห้อนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันยังไงซื้อยาก็ต้อง
ปรึกษาเภสัชกรนะคะ
โอเคถ้างั้นคลิปนี้เราก็มีสาระเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย